เหมือนจะมีความหวังและก็ทางเลือกในการรักษามากขึ้น เมื่อนักวิจัยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นำงานวิจัยรางวัลโนเบลมาต่อยอด ใช้สารสกัดจากผักผลไม้ ช่วยให้เม็ดเลือดขาวมีประสิทธิภาพฆ่าเซลล์มะเร็ง และเมื่อใช้ร่วมกับเคมีบำบัดยังลดอาการใช้ยาและก็ลดผลข้างเคียงลงได้เป็นครั้งแรกของโลกค่ะ ติดตามรายงานจากคุณมนตรีตระกูลสมบัติค่ะ
ศาสตราจารย์ด้านชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อธิบายกลไกที่เม็ดเลือดขาวในร่างกายของเราไม่สามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้ เพราะผิวเซลล์มะเร็งมีโมเลกุลที่ชื่อว่า PDL1 ป้องกันไม่ให้เม็ดเลือดขาวชนิด T เซลล์หรือที่เรียกว่าเซลล์เพชฌฆาตเข้าไปทำลายได้ และยังทำให้เม็ดเลือดขาวอ่อนแอลงด้วย พูดง่ายๆเหมือนกับเซลล์มะเร็งมีโล่หรือธงป้องกันไม่ให้เม็ดเลือดขาวใช้อาวุธฆ่ามันได้ นักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันและญี่ปุ่น ร่วมกันวิจัยพัฒนายาที่ไปจับโมเลกุลของเซลล์มะเร็ง ให้เม็ดเลือดขาวเข้าไปทำลายเซลล์มะเร็งได้ กลายเป็นงานวิจัยที่ได้รับรางวัลโนเบลเมื่อปีที่แล้ว
มันยกธงขึ้นพวกเดียวกันนะอย่ามาทำลายฉันนะ
เม็ดเลือดขาวก็จะ
เม็ดเลือดขาวก็จะทำลายมันไม่ได้กินมันไม่ได้ อันนี้นักวิทยาศาสตร์สองคนนี้เขาก็เลยพัฒนายาขึ้นมาเพื่อที่จะให้ไอ้ธงหรือไอ้โมเลกุล PD-L1 เนี่ยลดลงหายไปเม็ดเลือดขาวก็เลยสามารถที่จะไป
กินได้
จัดการกับมะเร็งและกินได้
จากงานวิจัยรางวัลโนเบล ศาสตราจารย์ปรัชญาที่วิจัยสารเอสเพริดีน ที่สกัดจากผลไม้ตระกูลส้มซีตัส และสารเซซามีนที่สกัดจากงาดำ และค้นพบหนึ่งในกลไกจากสารสกัดทั้งสองชนิด ที่ทำลายและยับยั้งเซลล์มะเร็งเป็นครั้งแรกของโลกเมื่อราว 2 ปีก่อน ได้ทดลองฉีดสารสกัดทั้งสองชนิดเข้าใส่เซลล์มะเร็งในห้องปฏิบัติการ และวิจัยในหนูทดลองพบว่า สารทั้งสองชนิดช่วยปลดโล่หรือธงของเซลล์มะเร็ง และทำให้เม็ดเลือดขาวเข้าทำลายเซลล์มะเร็งได้ดีเช่นกัน นอกจากนั้นยังทดลองนำสารสกัดทั้งสองอย่าง ไปใช้ร่วมกับการคีโมหรือเคมีบำบัด ซึ่งในห้องปฏิบัติการพบว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการฆ่าเซลล์มะเร็งได้มากขึ้น ลดการใช้ยาและผลข้างเคียงจากการใช้เคมีบำบัดลงได้ด้วย
แต่พอเราเอาตัวยาคีโมด็อกโซรูบิซินรวมกับเฮสเบอริดีนหรือรวมกับเฮสเบอริดีนและเซซามินแล้ว ปรากฏว่าปริมาณของยาที่ใช้เนี่ยมันใช้ได้น้อยลง และมันก็ทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ย
ตายเยอะขึ้น
ตายเยอะขึ้น ซึ่งอันนี้เป็นงานรายงานทางวิทยาศาสตร์ครั้งแรกของโลก ที่ยังไม่เคยมีใครรายงานเลย
มันน่าจะดี
มันน่าจะยับยั้งได้
ตามแลบ
ร่วมกับคีโมก็อาจจะ
ก็ลดโดสของคีโมลง ลดขนาดของคีโมลงพอขนาดของคีโมลดลง side effect มันก็อาจจะน้อยลง
อันนี้ก็อาจจะต้องวิจัยกันต่อไป
ใช่ใช่ถ้าพูดถึงทาง clinical นะ
โดยงานวิจัยการใช้สารสกัดทั้งสองชนิดฆ่าและยับยั้งเซลล์มะเร็งจากฝีมือนักวิทยาศาสตร์ไทย มีการจดสิทธิบัตรในนามมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไปทั่วโลก และอยู่ระหว่างการเสนอตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ระดับนานาชาติ ซึ่งมีการผลิตเป็นอาหารเสริมสุขภาพแล้ว หากรัฐมีการสนับสนุนวิจัยพัฒนาสารสกัดจากส้มและงาดำซึ่งหาได้มากมายในเมืองไทย ให้เป็นยาในการรักษามะเร็งได้ในอนาคตแล้ว จะเพิ่มทางเลือกและเพิ่มความหวังในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งทั่วโลกได้มากขึ้นด้วย มนตรี ตระกูลสมบัติ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน